สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูชิตก็จะพามาดูสรุปบทที่ สิบสอง ในเรื่องของเสียงต่อนะครับจากตอนที่สองนะตอนแรกบทนี้ว่าจะทำแค่สองตอนนะครับปรากฏว่าอัดไปแล้วเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้เป็นตอนที่สามนะครับก็คิดว่าน่าจะต่อให้จบเนาะ เริ่มจากหัวข้อที่ห้านะครับในเรื่องของการสั่นพ้องของเสียงนะครับบางทีก็เรียกว่าการกำทอนนะครับหรือบางทีก็เรียกว่า resonance นะครับเป็นปรากฏการณ์หนึ่งเนาะ ทีนี้ในส่วนของ การสั่นพ้องของเสียงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะก็มาทำความรู้จักเกี่ยวกับท่อ resonance ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของท่อ resonance จริงๆแล้วมันเป็นท่ออะไรก็ได้นะครับที่มันมีรูหรือมีช่องว่างของอากาศนะครับซึ่งถ้ามันมีช่องว่างของอากาศหรือมีรูเนี่ยนะครับมันก็จะมีอากาศแทรกอยู่เนาะนั่นหมายความว่าในท่อนี้นะครับก็จะมีความถี่ธรรมชาติของ ของลำอากาศอยู่ค่าหนึ่งนะครับคือเราจะเรียกอากาศที่อยู่ในท่อเนี่ยเป็นลำอากาศเนาะนะครับเราจะมองเป็นลำเลยนะครับ นั่นหมายความว่านะครับถ้าสมมติว่า ไอ้เจ้าความยาวของ ท่อนี้นะครับหมายความว่าความยาวของลำอากาศในนี้เนาะนะครับมันเปลี่ยนไปนะครับมันก็จะทำให้ความถี่ธรรมชาติของท่อนี้เปลี่ยนไปด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของความถี่ธรรมชาติของท่อ resonance เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับรูปทรงด้วยนะนะครับเพียงแต่ว่าในเคสอย่างง่ายที่เราศึกษาเนี่ยนะครับเราก็จะศึกษาในเฉพาะกรณีที่มันเป็น ทรงกระบอกนะครับคือเป็นรูปเรขาคณิตเนาะเพื่อง่ายต่อการพิจารณานะครับในระดับมัธยมเรานะครับ ทีนี้ขยับมาดูในส่วนของ รายละเอียดนิดนึงนะครับการสั่นพ้องของเสียงเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับมันก็เหมือนกับการสั่นพ้องทั่วไปนะครับที่มันจะต้องมีความถี่ ภายนอกนะครับมากระตุ้นนะนะครับซึ่งถ้าเป็นในเรื่องของการสั่นพ้องของเสียงเนี่ยนะครับความถี่เสียงที่มากระตุ้นเนี่ยนะครับมันจะต้องไปตรงนะครับหรือใกล้เคียงกับความถี่ธรรมชาติของลำอากาศในท่อนะครับมันก็จะทำให้เกิดการสั่นพ้องนะครับการสั่นพ้องนี้นะครับก็สังเกตได้จากการที่เราได้ยินเสียงดังมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของโมเดลที่เราศึกษานะครับก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณสามโมเดลนะครับโมเดลแรกนะครับก็จะเป็นกรณีที่ การสั่นพ้องในท่อที่ปรับความยาวได้นะครับอย่างเช่นกรณีของลูกสูบนะที่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับหรือบางที่นะครับก็จะเป็นท่อทรงกระบอกนะครับที่มีการเติมน้ำนะครับเพื่อปรับระดับของลำอากาศในท่อนะครับ ในการทดลองแน่นอนนะครับว่าจะต้องมีตัวแปรต้นเพียงตัวแปรเดียวนะครับซึ่งในตัวนี้นะครับแล้วก็จะปรับความยาวของลำอากาศในท่อนะนะครับแล้วก็ fix ความถี่ของเสียงไว้ที่ค่าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ เสียงนะครับถ้าสมมุติว่าครูกำหนดให้เสียงที่ส่งออกมาเนี่ยมีความถี่ f ค่าหนึ่งนะครับทีนี้เราสามารถทำได้ยังไงนะครับเราสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้โดยการที่ เราก็จะค่อยๆนะนะครับค่อยๆเลื่อนในเจ้าลูกสูบเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะถอยออกมาเรื่อยๆเนาะจนมันเกิดเสียงดังกว่าปกติครั้งแรกนะครับ เราเรียกการ เสียงดังครั้งที่หนึ่งตรงนี้นะครับมากกว่าปกตินะครั้งที่หนึ่งตรงนี้เราเรียกว่าการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับหรือการสั่นพ้องครั้งแรกนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้ในการสั่นพ้องครั้งแรกเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ ลักษณะของโมเลกุลอากาศเวลามันสั่นแล้วกันนะครับ เอาละอันนี้ก็จะอืม ไม่ใช่การสั่นพ้องครั้งแรกนะครับแต่ว่าให้ลองจินตนาการเนาะในการถึงว่าเวลามันสั่นพ้องนะครับโมเลกุลของอากาศนะครับมันก็จะสั่นในลักษณะนี้นะครับก็เนื่องจากมันเป็นคลื่นตามยาวเนาะมันก็จะ อ่ะสั่นในแนวที่อยู่ในแนวเดียวกันกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงนะครับ นี่ให้เราสังเกตนะครับถ้าเป็นบริเวณปลายเปิดนะนะครับ
เปรี้ยว
ครับผมลูกกินเลยครับ <laughs> เดี๋ยวอัดคลิปอยู่โอเคไหม
แกะ
อ๋อแกะแล้วโอเคอ่ะ นี่นะครับ อ่ะโอเคกินเลยครับ ว่าอัดคลิปต่อกันนะโอเคนะครับอ่ะ ไปต่อนะครับเราสังเกตนะครับตรงจุดที่บริเวณที่เป็นปลายเปิดตรงนี้นะครับโมเลกุลของอากาศนะมันก็จะสั่น สั่นมากนะครับแล้วก็ตรงบริเวณปลายปิดตรงนี้นะครับโมเลกุลของอากาศของอากาศนะครับมันก็จะสั่นน้อยเนาะนะครับหรือจะมีบางบริเวณนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับโมเลกุลของอากาศก็จะมีการสั่นน้อยหรือเรียกว่ามีการกระจัด น้อยนะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่ง โหนดนั่นเองนะครับหรือตรงจุดที่มีการสั่นของโมเลกุล ค่อนข้างมากเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือตำแหน่ง antinode นั่นเองนะครับ และทีนี้นะครับถ้าเราลองจำลองเหมือนกับคลื่นนิ่งในเส้นเชือกนะครับเราก็จะวาดกราฟการกระจัดกับตำแหน่งนะครับออกมาเป็นในลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นกราฟที่เราจะเห็นในรูปต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟในส่วนของการกระจัดนะครับกับตำแหน่งนะ เอาละ ทีนี้มาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟการกระจัดนะครับคลื่นรูปแรกนะครับที่เห็นเนาะนะครับมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนะครับ ให้เรียนจำไว้นะครับว่าตรงบริเวณปลายเปิดเนาะก็จะเป็น antinode นะครับตรงบริเวณปลายปิดนะครับก็จะเป็นตำแหน่ง node นั่นเอง แต่ทีนี้ในส่วนของตำแหน่งหรือแนวของ antinode เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้เกิดที่บริเวณ ปลายท่อพอดีนะครับหมายความว่ามันก็จะ shift นะครับ shift ออกมานิดนึงนะครับ มันก็จะเกิดเป็นส่วนที่มัน shift ออกมาตรงนี้นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกเนาะนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เรียกว่าส่วนที่เป็น N นะครับ horizon นั่นเอง นะตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็น antinode นะนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดูจากรูปคลื่นนะครับรูปของคลื่นนิ่งเนี่ยนะครับเรามีพื้นฐานอยู่ว่า เอ่อสอง loop นะครับไอ้สอง loop ตรงนี้นะนะครับก็จะมีความยาวนะครับเท่ากับหนึ่ง lambda นะครับเพราะฉะนั้นตามรูปที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่ส่วนเนาะก็คือส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เจ้าความยาวนะครับของ อ่าความยาวที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่หนึ่งตัวนี้นะครับ เรียกว่า แอล หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าประมาณนะครับ lambda ส่วนสี่นั่นเอง เอาละ ต่อไปนะครับถ้าสมมติว่าเราต้องการนะครับ ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สองเนี่ยนะครับเราก็จะเลื่อนนะครับเลื่อนลูกสูบนะออกมาอีกนะครับจนมันมีความถี่ธรรมชาตินะครับตรงกับความถี่ ของไอ้เจ้า ความถี่เสียงตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดเสียงดังครั้งที่สองนะครับ ซึ่งในกรณีที่เกิดเสียงดังที่สองนะครับมันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งลูปนะนะครับก็จะมีตำแหน่งโหนดนะครับอยู่สองตำแหน่ง ก็ยังคงยึด concept เดิมนะครับเวลาเราวาดรูปคลื่นการกระจัดเนี่ยตรงบริเวณปลายเปิดนะครับก็จะเป็น antinode เสมอนะตรงบริเวณปลายปิดนะครับก็จะเป็น node เสมอ แล้วก็สั่นพ้องครั้งที่เท่าไหร่นะครับนักเรียนสังเกตเห็นว่าเราก็ให้เรานับที่ตำแหน่ง node นั่นเองนะครับหมายความว่า สั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนะครับก็มีหนึ่ง node นะครับสั่นพ้องครั้งที่สองก็จะมีสอง node นั่นเอง เพราะความยาวที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่สองตัวนี้นะครับกูตั้งชื่อว่าระยะ แอล สอง นะครับมันก็จะมีความยาวนะครับประมาณ อ่าประมาณอ่าสาม lambda ส่วนสี่นะครับประมาณสาม lambda ส่วนสี่นั่นเอง เอาละทีนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ error เหมือนกันนะครับเป็นเอ่อ error ตรงบริเวณปลายท่อนะที่มันถูกชิปออกมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจากรูปนี้นะครับถ้าเราจับความยาวที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่ติดกันลบกันเนี่ยอย่างเช่นกรณีของ แอล สอง ลบ แอล หนึ่ง นะครับความยาวของส่วนนี้นะครับมันก็จะถูกตัดทิ้งออกไปนะครับ นั่นหมายความว่า <coughs> error ก็จะหายนะครับมันก็จะเหลือแค่หนึ่ง loop ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจับ แอล สอง เนาะจับระยะ แอล สอง นะครับ แอล สอง นะครับลบ แอล หนึ่ง เนี่ยมันก็จะ อ่ามันก็จะได้เท่ากับ lambda ส่วนสองนะนั่นเองนะครับ ทีนี้เราสามารถเอา lambda ไปใช้งานอะไรได้บ้างนะครับก็ถ้าเราทราบ lambda นะครับแล้วก็ไปหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงในอากาศได้นะครับโดยใช้สมการ v เท่ากับ f lambda นะครับเพราะว่า f เราก็รู้เนาะเรา fix ความถี่ของคลื่นเสียงมาเองนะครับ lambda ก็หาได้จาก ระยะ แอล สอง ลบ แอล หนึ่ง นะครับแต่ว่าต้อง อจัดรูปนิดนึงนะครับ lambda ก็เท่ากับ สองนะครับ lambda เนาะอันนี้ก็สอง เดลต้า L นะครับอันนี้ก็ เป็นเดลต้า L ครั้งที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่ติดกันด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเดลต้า L สอง หนึ่งเนาะนะครับ เอาละ ก็จะได้ว่านะครับไอ้เจ้า v ตัวนี้นะครับคืออัตราโดยเสียงในอากาศก็จะมีค่าเท่ากับ f lambda นะครับหรือบางทีนะครับก็ใช้สมการนี้เชื่อมโยงในส่วนของ อัตราโดยเสียงของที่ขึ้นกับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับนั่นก็คือ สาม สาม หนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก นะครับ ที ซี อ่ะนั่นหมายความว่าเราก็เชื่อมโยงไปถึงในส่วนของ อ่าอุณหภูมิของ อากาศขณะนั้นได้ด้วยนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับไปดูโมเดลที่สองนะครับเป็นการสั่นพ้องในท่อที่ มีความยาวคงที่นะครับแน่นอนครับในการทดลองก็จะ fix ความยาวนะครับของ ท่อไว้ที่ค่าหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าความยาวนะครับของท่อเนี่ย ที่ใช้ศึกษาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแล้วนะนะครับแต่ตัวที่เปลี่ยนก็จะเป็นความถี่ของเสียงแทนแล้วนะครับ เพราะจากหลักการนี้นะครับก็คือ ความยาวของท่อเนี่ยก็จะมีอยู่สอง สองลักษณะนะครับก็คือท่อปลายเปิดนะกับท่อปลายปิดนะครับก็คือปิดหนึ่งข้างเปิดหนึ่งข้างก็จะท่อปลายปิดนะครับถ้าเปิดสองข้างเรียกว่าท่อปลายเปิดเนาะ ทีนี้ถ้ามันมีความยาว fix ของตัวนั้นหมายความว่าความถี่ธรรมชาติของมันก็จะมีอยู่ค่าหนึ่งนะครับ อ่าเพราะถ้าเราอยากทำให้เกิดการสั่นพ้องนะครับนั่นหมายความว่าเราก็ต้องนะครับปรับความถี่ของเสียงนะให้มันไปตรงกับความถี่ของลำอากาศในท่อนะครับ แล้วก็จะค่อยๆปรับความถี่เสียงเพิ่มขึ้นนะครับจนเราได้ยินเสียงดังมากกว่าปกติครั้งแรกนะครับ เรียกว่าการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนะครับตามรูปตรงนี้นะก็คือการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่าซึ่งก็จะมีรูปคลื่นกระจัดนะครับก็คือถ้ารวมกันแล้วนะก็จะได้หนึ่งลูปนะครับซึ่งนั่นหมายความว่านะครับไอ้เจ้า L ตัวนี้ก็จะมีค่าประมาณแลมด้าหนึ่งส่วน สองนั่นเองนะครับ แลมด้าหนึ่งก็คือความยาวคลื่นที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะเราเรียกความถี่ที่ทำให้ความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งแรกตรงนี้ว่าความถี่อ่า มูลฐานนะครับเรียกว่าความถี่มูลฐานนะจริงๆแล้วนะครับครูจะสรุปไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับว่าแต่ละตัวแปรนะครับหรือมันมี ส่วนที่มันสำคัญอะไรยังไงนะครับก็จะมีสรุปไว้ด้านล่างตรงนี้นะนะครับ เอาละต่อมานะครับ ก็ต่อไป ถ้าเราปรับความถี่เพิ่มขึ้นอีกนะครับจนเราได้ยินเสียงดังมากกว่าปกตินะครับเป็นครั้งที่สองนะครับเราเรียกความถี่ตรงนี้ว่าความถี่ เอฟ สอง นะ ซึ่งเจ้า เอฟ สอง ตัวนี้นะครับมันก็จะ เป็นความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่สองนะครับซึ่งถ้าเราดูจากรูปคลื่นของการกระจัดเนี่ยเราจะพบว่านะครับไอ้เจ้าแลมด้า กับ L เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ว่า L นะครับก็จะเท่ากับ สองลูปพอดีเนาะถ้ารวมกันแล้วเนี่ยได้สองลูปพอดีนะครับ เมื่อได้สองลูปพอดีนั่นหมายความว่าก็จะมีค่าเท่ากับแลมด้านะครับ อ่าแต่ว่ากูจะใส่เป็นแลมด้าสองนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากทำเป็น ความสัมพันธ์นะครับหรือทำเป็น อนุกรมเนี่ยนะครับก็สามารถจัดรูปนะครับเป็นส่วนสองคล้ายๆกับ การสั่นพ้องที่หนึ่งได้นะครับก็จะเป็นการที่เราเอาคูณสองเข้าไปทั้งบนอ่ะคูณสองแล้วก็หารสองแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ทำไมคุณทำแบบนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าไงครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการอยากจะ หาความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่ n นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนความถี่ไปอีกเนาะนะครับ เป็น เอฟ สาม หรือ เอฟ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่นี้เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรนะ สังเกตนะครับว่า ความถี่ครับ ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สองเนี่ย ถ้าเราดูจากความสัมพันธ์ของแลมดาแล้วเนี่ยแลมดาก็จะเพิ่มขึ้น นะครับสองเท่านะ ถ้าแลมดาเพิ่มขึ้น แลมดาก็จะ ลดลงสองเท่านะครับ อ่ะได้เนาะทำไมลดลงสองเท่าลองสังเกตนะครับ อย่างเช่นในตอนแรกนะครับ ไอ้เจ้าแลมดาหนึ่งตรงนี้นะ ขอเขียนเล็กๆตรงนี้แล้วกัน อืม อ่ะตรงนี้แล้วกันครับ ไอ้เจ้าแลมดาหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง แอล นะครับ แลมดาหนึ่งเท่ากับ สอง แอล ส่วนไอ้เจ้าแลมดาสองตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ่อ L เดียวนะครับ นั่นหมายความว่า ความยาวคลื่นนะครับ ก็จะลดลงสองเท่านะครับ และความยาวคลื่นลดลงสองเท่านั้นหมายความว่าความถี่ก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่านั่นเองนะครับ อ่ะเพราะความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่สองนะครับ ก็จะเป็นสองเท่าของ เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราทำกับครั้งที่สามครั้งที่สี่ไปเรื่อยนะครับ มันก็จะเป็นสามเท่า ความถี่ที่ทำความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สามก็จะเป็นสามเท่าของ เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วเรียกความถี่นะครับที่เป็นจำนวนเท่าของความถี่มูลฐานตัวนี้นะครับ ว่าความถี่ฮาร์โมนิกส์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการหาความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่ n นะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่ะก็จะเป็นโดยที่ n ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เริ่มตั้งแต่นะครับฮาร์โมนิกที่หนึ่งนะฮาร์โมนิกที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันจะสั่นพ้องทุกฮาร์โมนิกส์นั่นเอง อ่า เอาละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสมการด้านหลังมันมายังไงนะครับ มันมาจาก F เท่ากับ V ส่วน lambda ธรรมดานี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเราแทน lambda ตัวนี้เป็นในเทอมของ L นั่นเองนะครับ เอาละต่อไปนะครับ กรณีต่อมานะครับ ก็จะเป็นท่อปลายปิดนะครับ ถ้าเป็นท่อปลายปิดนะ เราสังเกตเห็นว่า สั่นพ้องครั้งที่เท่าไหร่ก็ให้นับตำแหน่ง node เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตำแหน่ง สั่นพ้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหนึ่ง node นะครับ สั่นพ้องครั้งที่สองนะครับ ก็จะมีสอง node เห็นไหมครับ อือฮึ เอาละต่อมานะครับ เอ่อก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ตรงบริเวณปลายเปิดเนาะ ก็จะเป็น antinode นะครับ ปลายปิดก็จะเป็นตำแหน่ง node นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของคลื่นการกระจัดที่หามาได้นะครับ มันก็จะเป็นอ่ะคลื่นแบบนี้นะ เราจะได้ความสัมพันธ์นะครับว่าความยาวที่ทำให้เกิดการไม่ใช่สิ ความยาวคลื่นนะครับ ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะปรับความถี่ไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปรับความถี่ไปจนถึงนะครับ ความถี่ธรรมชาติเนาะนะครับความถี่ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ปรับความถี่ตรงนี้นะครับไปจนถึงความถี่ธรรมชาติหรือใกล้เคียงกับความถี่ธรรมชาติของลำอากาศในท่อนะครับก็จะเกิดการสั่นพ้องที่หนึ่งนะนี่คือการสั่นพ้องครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าไอ้เจ้าระยะ L ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ แลมดาหนึ่ง ส่วนสี่นั่นเอง เอาละต่อไปนะครับถ้าเราปรับความถี่ไปเรื่อยๆอีกนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะนะครับจนเกิดเสียงดังมากกว่าปกติครั้งที่สองนะครับเราก็จะได้ยินนะครับ อ่าไม่ใช่นี่เราก็จะเห็นหน้าตาของเครื่องกำจัดออกมาเป็นตามรูปนี้เนาะซึ่งถ้าเราเขียนความสัมพันธ์นะครับระหว่างระยะ L กับความยาวคลื่นเนี่ยนะครับมันก็จะได้ L นะครับก็จะเท่ากับ สาม แลมดาสองนะครับแลมดาสองก็คือความยาวคลื่นที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ส่วน สี่ นั่นเอง อ่ะก็เป็นสามในสี่เนาะถ้าดูจากรูปคลื่นเนี่ยนะครับ เอาละทีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าจากในตอนแรกนะครับแลมด้าหนึ่งเนาะเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับแลมด้าหนึ่งก็มีค่าประมาณนะครับ ซี แอล นะครับส่วนแลมด้าสองนะก็จะมีค่าประมาณ เอ่อ ซี แอล นะครับส่วนสามสังเกตว่าความยาวคลื่นก็จะลดลงสามเท่านะครับจาก ครั้งแรกนะครับถ้าความยาวคลื่นลดลงสามเท่านั้นหมายความว่าความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องที่สองก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่านั่นเอง ของครั้งแรกนะครับ อันนี้ ไม่งงเนาะนะครับเหตุผลที่มันเพิ่มขึ้นสามเท่าก็เพราะว่านะครับจากสมการนะครับ v เท่ากับ f lambda เนี่ยไอ้เจ้า f ตัวนี้มันคงที่นะครับ ให้ผิดจุดนะครับ v ตัวนี้คงที่นะครับ อันเมื่อมีคงที่นั่นหมายความว่า f กับ lambda มันก็จะแปรผกผันต่อกันนะครับ อ่ะนี่คือที่มานะ ว่าทำไม lambda ลดลงสามเท่าความถี่ทำไมต้องเพิ่มขึ้นสี่เท่านะครับ เอาละเอาไปนะครับ ถ้าสมมติเราทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่สามนะครับมันก็จะเป็นห้าเท่าของ เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่ามันจะสั่นพ้องเฉพาะฮาร์โมนิกที่เป็นเลขคี่นะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเราจัดรูปสมการนะครับไอ้เจ้า n ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเลขคี่นะโดยที่เริ่มจากนะครับหนึ่ง สอง ไม่ใช่สิ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูโมเดลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกรณีของ ลวดขึงตรึงนะครับเมื่อกี้ลืมอธิบายไปเนาะอันนี้ก็ในส่วนของ เอ็น วี นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือ V ส่วน ซี แอล นะครับ เนาะถ้าเราย้ายข้างสมการนะครับ F เท่ากับ V ส่วน lambda เนี่ย lambda หนึ่งก็คือ ซี แอล นะครับเพราะฉะนั้นจึงกลายมาเป็นก้อนนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับในส่วนของการสั่นพ้องของลวดขึงตรึงนะครับก็จะเป็นเวลาเราขึงตรึงเนาะตรงบริเวณปลายนะครับก็จะเป็นตำแหน่ง โหนดแล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็เราจะคิดเหมือนนะครับคิดเหมือนกรณีของ ท่อปลายเปิดสองด้านนะครับนี่คือสมการที่ใช้ในการคำนวณนะหมายความว่ามันจะสั่นพ้องทุกฮาร์โมนิกนั่นเองนะครับ แต่มันก็จะมีจุดแตกต่างนิดนึงนะครับถ้าเป็นลวดขึงตรึงเนี่ยสั่นพ้องครั้งที่เท่าไหร่ก็ให้นับตำแหน่ง antinode แทนนะครับ ครั้งแรกก็จะมี หนึ่ง antinode นะครับสั่นพ้องที่สองนะครับก็จะมีสอง antinode เนาะก็จะสลับกันกับการสั่นพ้องของคลื่นเสียงนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็เอ่อ เราไปดูนะครับเราไปดูหัวข้อที่หกกันเลยนะครับ เพื่อให้จบไปในสาม อี พี เนาะนะครับมันจะได้ไม่เยินเยอะนะครับ ในส่วนของ Doppler Effects นะครับซึ่ง ในถ้าเป็นในหลักสูตรของสสวทเนี่ยนะครับในการคำนวณก็จะถูกตัดออกไปนะครับเพียงแต่ว่าในการพิจารณานะครับถ้าเราไม่มีสมการเนาะมันก็อาจจะไม่เห็นความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นในการพิจารณา มันก็จะดูทื่อๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเพราะฉะนั้นนะครับในตอนนี้นะครับก็เลยใส่สมการเข้ามานะครับเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์เนาะว่า ในกรณีนะครับที่แหล่งกำเนิดหรือผู้ฟังเคลื่อนที่เนี่ยความถี่ของเสียงมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนของ Doppler Effects นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูแอนิเมชันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับมันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแหล่งกำเนิดนะนะครับแหล่งกำเนิดนะครับมัน เคลื่อนที่นะครับหรือผู้ฟังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสัมพัทธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับอย่างเช่นตามรูปนี้นะครับให้ซอสก็คือแหล่งกำเนิดมันเคลื่อนที่นะครับ เราก็สังเกตเห็นนะครับว่า ตรงบริเวณนะครับความยาวคลื่นด้านหน้าเนี่ยมันก็จะสั้นนะ ต่อนะครับทีนี้ในส่วนของความยาวคลื่นด้านหน้าก็จะสั้นนะครับนั่นหมายความว่าความถี่เนาะสมมติว่าผู้ฟังอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงที่มีความถี่ มากขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่ามันเคลื่อนที่โอเคไปแบบนี้นะครับถึงผู้ฟังนะ เมื่อแลมด้าน้อยความถี่ก็จะมากนะครับส่วนข้างหลังนะแลมด้าหรือระยะห่างระหว่างหน้าขึ้นถึงหน้าขึ้นเนี่ยมันมากนะครับความยาวความยาวคลื่นมันมากความถี่ก็จะน้อยนะครับทำให้ ถ้าผู้สังเกตอยู่ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยก็จะได้ยินเสียงที่มีความถี่ไม่เท่ากันนะครับหรือได้ยินความถี่เปลี่ยนไปจากความถี่ของแหล่งกำเนิดจริงนั่นเองนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ ดอปเพลอร์นะครับซึ่งปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เนี่ยเกิดได้ทั้งคลื่นเสียงนะครับแล้วก็แสงนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับเราจะศึกษาเฉพาะกรณีในเรื่องของคลื่นเสียงนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น ในส่วนของ การคำนวณนะครับ สมการที่ใช้ในการคำนวณก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับ F L นะครับก็คือความถี่ที่ผู้ฟังได้ยินนะครับต่อ เอฟ เอส ก็คือความถี่ของแหล่งกำเนิดนะ เท่ากับ V บวกลบ วี แอล ส่วน V บวกลบ วี เอช นะครับในส่วนของ V เฉยๆก็คืออัตราเร็วเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายบวกลบตัวนี้นะครับ สังเกตนะนะครับ ก็จะแทนนะครับก็จะมีในในส่วนของเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเพื่อความง่ายนะก็จะพิจารณานะครับ โดยการที่เราก็จะลากนะครับเวกเตอร์นะหรือลากลูกศรจากผู้ฟัง นะครับลากจากผู้ฟังนะไปหาแหล่งกำเนิดนะครับ เราจะให้ทิศนี้เป็นบวกเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากรูปนะครับ ambulance มาทางขวาเนาะนะครับความเร็วของ ambulance หรือความเร็วของแหล่งกำเนิดนะครับมันก็จะติดลบเนาะความสวนทางนะครับ ส่วนความเร็วของผู้ฟังนะครับ ก็จะเป็นบวกเนาะเพราะว่ามันเคลื่อนที่ในทิศเดียวกันกับเวกเตอร์ที่เราลากนั่นเองนะครับ ทีนี้ ฉะนั้นตามรูปนี้นะครับ ถ้าเราเขียนเนาะเขียนสมการออกมานะครับ ก็จะได้ว่านะครับไอ้เจ้า F L นะครับ ก็จะเป็น V นะครับ V บวก V L นะครับ หารด้วย V ลบ V S นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ย้าย F S ขึ้นไปคูณนะครับ เห็นไหมครับเราก็สังเกตเห็นนะครับว่าจากความสัมพันธ์นี้นะครับ เราก็จะได้ว่าความถี่ที่ผู้ฟังได้ยินนะครับ ก็จะมากกว่าปกตินะครับ สังเกตได้ยังไงนะครับ สังเกตจากที่ว่า ข้างบนนะครับ มันบวกเพิ่มถูกเนาะ ก็คือมันมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวหารเนาะ มันก็จะลดลงทำให้ผลลัพธ์มันมากขึ้นนั่นเอง หรือความถี่ผู้ที่ผู้ฟังได้ยินมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับในส่วนของกรณีอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังเคลื่อนที่ออกหรือแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไป ดูตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ แล้วก็การที่เราจะได้ยินเสียง ที่มีความถี่เท่ากับความถี่ของแหล่งกำเนิดเลยเนี่ยก็คือมันจะอยู่ข้างหน้าเราเนาะสมมติว่ารถ ambulance วิ่งผ่านเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะครับ ความถี่จริงนะครับก็คือตรงที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ คือตั้งฉากกับระนาบการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่นะครับอ่ะ มันเหมือนกับรูปภาพรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ชึบเนี่ยโอเค <laughs> หยุดไม่ทันนะครับ ถ้าสมมติว่าแหล่งกำเนิดนะครับ มันอยู่ตรง ผู้ฟังพอดี ก็จะได้ยินเสียงความถี่จริงตรงนี้นะครับ เนาะแต่ถ้าผ่านไปแล้วนะครับ ความถี่ นะครับความถี่ที่ได้ยินก็จะ ลดลงนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับสมการนะลองไปเทียบดูนะครับ กับกรณีสุดท้ายนะครับ shock wave นะครับ อันนี้ก็เป็น คลื่นกระแทกนะครับ ก็ต่อเนื่องจากแอนิเมชันนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราพิจารณาเนาะ ให้ เมื่อกี้นะครับ อัตราเร็วของแหล่งกำเนิด น้อยกว่าอัตราเร็วเสียงนะครับ จะเกิดดอปเพลอร์นะครับ แต่ถ้าอัตราเร็ว ของแหล่งกำเนิดมากกว่าอัตราเร็วเสียงนะครับ อย่างเช่นในเคสนี้นะครับครูเซตอัตราเร็วเสียงไว้ที่ เอ่อ ตรงไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ โอเค สามสี่สาม เมตร per sec นะครับ สามร้อยสิบสาม เมตร per sec นะ แหล่งกำเนิดนะครับครูเซตให้มีอัตราเร็วนะครับ อ่า อยู่ที่มากกว่า สามสี่สาม นะครับ เอาเป็น โอเค สามเจ็ดสี่ แล้วกันนะครับ ลองสังเกตนะครับ ถ้าสมมุติว่า อ่าแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่เร็วกว่าอัตราเร็วเสียงนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้นะนะครับก็คือนี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวเอาใหม่นะครับชึบเซตให้มากขึ้นเลย ชึบแบบนี้นะ อ่านะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น หน้าตาของ หน้าคลื่นแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าคลื่นทรงกลมเลยนะนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะพิจารณาเป็นสองมิตินะครับก็จะเห็นหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละจากตัวนี้นะครับก็จะมาจำลองนะครับเป็น ถ้าสมมติว่าเราลากเส้นเชื่อมนะครับระหว่างหน้าคลื่นนะครับ ลากเส้นเชื่อมระหว่างหน้าคลื่นไปเรื่อยนะครับ ในตัวนี้นะครับไอ้เส้นเดี๋ยวนะ ก็ ชึบ อือฮึอ่า ถ้าเราลากเส้นเชื่อมระหว่างหน้าคลื่นนะครับถึงหน้าพวกนี้นะครับไปเรื่อยๆเนาะนะครับมันก็จะเห็นหน้าตาคล้ายๆกับรูปทรงกรวยนะครับ อ่ะซึ่งตัวนี้นะครับเราเรียกมันว่าอ่า หน้าคลื่นกระแทกนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้นะครับถ้าเรามาพิจารณานะครับ เอ่อ อย่างเช่นตามภาพนี้นะครับสมมติว่าเราให้เครื่องบินเนาะนะครับบินด้วยอัตราเร็ว วี เอส นะครับ วี เอส ค่าหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงนะครับเวลามันขึ้นเคลื่อนที่ออกไปเนี่ยนะครับทิศทางของเสียงนะ ของคลื่นเสียงเนี่ยมันก็จะตั้งฉากกับหน้าคลื่นเสมอนะครับนี่คือ V นะครับ โอเค นี่ถ้าเรามาพิจารณาความสัมพันธ์นะครับก็จะได้ว่าจากที่เราเห็นเนาะนะครับเราเห็นใน รูปนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราแบ่งครึ่งรูปกรวยเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะเป็นมุมทีต้าค่าหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉากนะครับ เหตุผลที่เป็นมุมฉากนะครับเพราะว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับก็จะตั้งฉากกับหน้าคลื่นเสมอนะครับ ไอ้ตรงแนวนี้นะเขาเรียกว่าหน้าคลื่นกระแทกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็ใช้ความสัมพันธ์ของไซน์ธรรมดานี้แหละนะครับไซน์ก็คือข้ามฉากนะครับไซน์ก็คือข้ามฉากนะครับข้ามก็คือความยาวด้านนี้นะครับซึ่งความยาวด้านนี้ก็เอาอัตราเร็วเสียงนะครับคูณกับเวลา แล้วก็ด้านฉากก็คือตรงนี้นะครับก็คือ เอานะครับอัตราเร็วนะครับเอาอัตราเร็วของ แหล่งกำเนิดนะครับหรือเครื่องบินนะครับคูณกับ เวลานะครับมันจึงกลายมาเป็น วี ที ส่วน วี เอช นะครับเสร็จแล้ว t กับ t cancel กันไปนะครับมันก็จะเหลือแค่ v ส่วน วี เอส นะครับ เอาละจากนั้นนะครับเรามีชื่อเรียกตรงนี้นิดนึงนะครับว่าจากนิยามของเลขมัคนะครับเลขมัคตรงนี้นะครับมันก็คืออัตราส่วนของ อัตราเร็วของแหล่งกำเนิดนะครับต่ออัตราเร็วเสียงนะครับ อ่าเราอาจจะได้เคยได้ยินนะครับเครื่องบินรบเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่านั้นเท่านี้มักนะครับก็คือเป็นกี่เท่าของอัตราเร็วเสียงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นว่า v ส่วน vh นะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วน m นั่นเอง นอกจากนี้นะครับเราสามารถพิจารณาได้นะครับจากอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเราทราบนะ ถ้าเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูจะลบตัวนี้ออกนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้มันรกนะ ต่อไปนะครับถ้าเราพิจารณานะครับว่าสมมติให้เครื่องบินลำนี้นะครับมันบินสูงจากระดับนะครับเป็นระยะ h นะครับ แล้วก็ อยู่ห่างจาก คือการที่ผู้ฟังนะครับจะได้ยินคลื่นกระแทกเนี่ยนะครับไอ้จะต้อง อยู่ในบริเวณไอ้เจ้ารูปกรวยนี้นะครับอยู่ในโซนรูปกรวยนี้นะนะครับจึงจะได้ยินนะครับถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะไม่ได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มได้ยินนะครับ สมมติว่าเริ่มได้ยินนะครับ ไอ้เจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากผู้ฟังนะเป็นระยะ x นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาด รูปสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ออกมานะครับมันก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างซ้ายก็คือซ้ายก็คือข้ามฉากเหมือนเดิมนะครับข้ามก็คือ h เนาะนะครับส่วนชิดอ่ะ ข้ามก็คือ h นะครับส่วนฉากก็คือ x นะครับมันจึงกลายมาเป็นสมการในในการคำนวณสมการนี้นั่นเองนะครับ เอาละก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสรุปนะนะครับรายละเอียดก็ พอประมาณนะครับอาจจะไม่ได้แบบ ลุยในส่วนของที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับก็จะเป็นบทสรุปเอาไว้ฟังนะครับหรือเอาไว้อ่านนะครับหน้าห้องสอบนะครับอะไรประมาณนี้หรือถ้าใครมีเวลาไม่มากนะครับก็เอาไว้ทบทวนนะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนนะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดติดตามนะครับไว้นะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็ขอโฆษณาหน่อยนะครับอันนี้ก็จะทำออกมาเป็นรูปเล่มนะครับรูปเล่มเป็นเอกสารเนาะนะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับเอาไว้ ในการศึกษานะครับ บทสรุปของฟิสิกส์แต่ละบทนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับในเดือนพฤศจิกาก็น่าจะคลอดออกมานะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ